You live already?
Yeah.
Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปิดกระสอบ Man Dress Pants กันนะคะ Man Dress Pants นะคะ กางเกงทำงานชายหนึ่งกระสอบมีหนึ่งร้อยตัวนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกันแบบเร็วๆเลยนะคะหนึ่งกระสอบมีหนึ่งร้อยตัวนะคะพี่จ๋าหนึ่งกระสอบหนึ่งร้อยตัว Man Dress Pants นะคะ เป็นกางเกงทำงานชายนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะพี่นะ ตอนนี้เรากำลังจะเปิดกระสอบกางเกงทำงานผู้ชายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่สิทธิชัย สวัสดีค่ะพี่สิทธิชัย สวัสดีค่ะแม่น้องโอบีคนเก่ง ตอนนี้เราก็กำลังจะเปิดกระสอบกางเกงทำงานชายนะคะ Man Dress Pants นะคะ จะมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะกำลังแกะกระสอบกางเกงทำงานผู้ชายนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสมพิษเวลาดี เราจะมาดูกันนะคะสำหรับกระสอบนี้นะคะ ว่างานเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นงานกระสอบกางเกงทำงานผู้ชายนะคะหนึ่งกระสอบนะคะหนึ่งกระสอบได้หนึ่งร้อยตัวนะคะหนึ่งกระสอบหนึ่งร้อยตัวลูกโตๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะดูป้ายนะคะ ป้ายลูกโลกป้ายสีฟ้านะคะ เป็นงานกระสอบกางเกงทำงานชาย ป้ายสีฟ้าลูกโลกนะคะ ป้ายสีฟ้าลูกโลกนะคะ นี่โอ้โห สีดำสีเข้มมากค่ะ เหมาะกับการเป็นกางเกงทำงานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันตัวแต่ตัวเลยนะพี่นะ นี่ค่ะ
Ooh.
นี่ เป็นงานกระสอบกางเกงทำงานผู้ชายนะคะ พี่จ๋า เราจะให้ดูกันเลยนะคะ เป็นงานกระสอบกางเกงทำงานชายนะคะ พี่ งานค่อนข้างสวยนะพี่นะ แสงมันมืดไปหน่อยอ่ะ ตอนนี้แสงมันจะมืดไปหน่อยนะพี่นะ เพราะว่าฝนมันตกนะจ๊ะพี่อะตอม สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ เป็นงานกระสอบกางเกงทำงานผู้ชายนะคะ เราจะให้มาดูกันไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ คุณณชาจินดารัตน์กระสอบนี้เป็นกระสอบกางเกงทำงานผู้ชายนะคะ Man Dress Pants นะคะ สีก็จะเข้มๆหน่อยนะคะ ตอนนี้มันค่ำแล้วมันก็เลยจะมืดๆหน่อยนะจ๊ะ เอวรวมค่ะพี่ ชุ ชุ พี่สุชุ เอวรวมค่ะพี่จ๋า เป็นกระสอบกางเกงทำงานชายเอวรวมนะพี่นะ
Very small.
มีไซส์เล็กก็มีนะพี่ดูสิ แต่สีสีมันดำมันมืดนะพี่เนาะ เนี่ยพี่เป็นการกระสอบ Man Dress Pants นะคะ หนึ่งกระสอบหนึ่งร้อยตัวนะพี่นะ ไซส์ดีบางตัวยังมีป้ายนะคะ พี่จ๋า เป็นงานกระสอบกางเกงทำงานนะคะ เป็นงานกระสอบกางเกงทำงานค่ะ อยากจะให้พี่ดูนะคะ งานเป็นงานสวยๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ไซส์ดีนะคะ เป็นงานกระสอบกางเกงทำงานนะพี่นะ ถ้าใครรับสนใจก็ทักมาได้นะคะหนึ่งร้อยตัว สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะพี่จ๋า เป็นงานกระสอบกางเกงทำงานนะคะ ถ้าใครรับกระสอบกางเกงทำงานก็ทักมาได้เลยนะพี่นะเป็นงานกระสอบกางเกงทำงานจ้า เดี๋ยวเราให้ดูรีวิวไปเรื่อยๆนะคะสำหรับกางเกงกระสอบทำงานนะคะ เป็นงาน mix size นะคะเป็นงานรวมไซส์นะคะพี่มีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นไซส์กลางๆนะคะไม่ใหญ่เกินนะพี่นะ ไม่ใหญ่เกินไซส์กลางๆตัวนี้มีป้ายด้วยงานใหม่มากค่ะพี่แล้วงานสะอาดนะคะพี่จ๋า ยังไม่เจอตัวเปื้อนเลยจ้ะพี่ นี่ค่ะ เป็นงานกระสอบ Man Dress Pants นะคะกระสอบทำงานจ้ะ ได้ผ้าเยอะมากค่ะ ได้ผ้าเยอะค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าใครรับก็ทักมาได้เลยค่ะ นี่ค่ะ งานค่อนข้างดีนะคะ ถ้าใครรับกระสอบนี้สามารถทักมาได้เลยนะคะสำหรับ Man Dress Pants หนึ่งกระสอบหนึ่งร้อยตัวนะคะ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะราคาพิเศษกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะพี่นะถ้าใครรับทักมาหาน้องได้เลยราคานี้เป็นราคาที่พิเศษจริงๆนะจ๊ะพี่จ๋า ของผู้หญิงพี่กิติยาพรยังไม่ได้รีวิวเลยจ้ะมีตัวนี้เป็น Man Dress Pants นะคะพี่จ๋าเป็นงานกางเกงทำงานนะพี่นะ สีเข้มมากสีเข้มมากเหมาะสำหรับไปทำงานจริงๆจ้า ถ้าใครชอบสีโทนเข้มๆนะคะก็แนะนำเป็นกระสอบนี้นะคะเป็นกระสอบกางเกงทำงานนะคะหนึ่งกระสอบหนึ่งร้อยตัว สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะพี่นะ ราคาดีมากนะพี่จ๋า ราคาคุ้มสุดๆจ้า ถ้าใครรับก็ทักมาได้เลยนะคะกระสอบกางเกงทำงานค่ะตัวนี้เป็นงานโทนสีเข้มนะคะงานโทนสีเข้มสีสุภาพ เอาไปขายลูกค้าใส่ไปทำงานเนี่ยลูกค้าชอบมากนะพี่ตัวนี้ลูกค้าชอบมากเพราะว่าเป็นสีสุภาพและผ้าดี งานดีเป็นงานแบรนด์นะพี่นะ บรอสนะคะตัวนี้ พี่ดูสิ งานคุ้มเกินคุ้มนะพี่นะร้อยตัวนะ ร้อยตัว สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าถ้าใครรับทักมาได้เลยนะพี่นะตัวนี้ก็สวยนะ เป็นงานกระสอบกางเกงทำงานนะคะพี่ถ้าใครรับก็ทักมาได้เลยจ้า นี่ตัวนี้ก็เป็นการกระสอบกางเกงทำงานนะคะ ให้เราให้ดูนะคะแล้วก็จะใส่ใส่ใส่อันนี้ให้ดูนะพี่นะเป็นงานกระสอบกางเกงทำงานถ้าใครรับทักมาได้เลยค่ะสวัสดีค่ะคุณตองเจ ตัวนี้เราเปิด เปิดไลฟ์สด Man Dress Pants อยู่นะคะหนึ่งร้อยตัว สองพันสองร้อย บาทนะคะพิเศษพิเศษเลยจ้ะพี่สีเป็นสีสุภาพเน้นสีเข้มเน้นให้ลูกค้าได้เอาไปขายได้ขายกันดีนะพี่นะเป็นสีค่อนข้างสวยนะคะ สีสีเขาเรียกว่าอะไรนะสีโทนสุภาพสำหรับกางเกงทำงานเราต้องขายสีโทนสุภาพนะคะ แล้วดูดีด้วยการตัดเย็บนะคะ อันนี้เป็นงานแบรนด์แท้นะคะ เป็นงานแบรนด์แท้นะคะ งานสวยนะคะ เนี่ยเท่สีเท่นะพี่นะ สวัสดีค่ะพี่นัทณชาจินดารัตน์ สวัสดีค่ะพี่บุ๋ม พี่บุ๋มก็น่ารักมาก พี่บุ๋มเป็นลูกค้าประจำของเรานะจ๊ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะพี่บุ๋ม พี่บุ๋มอันนี้ เป็นงานกางเกงขายาวนะคะ เป็นงานกางเกงขายาวกางเกงทำงานนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูด้วยนะจ๊ะ ฝากร้าน ฝากฝากร้านไพลินสอง บี หนึ่งด้วยนะคะ อยู่โรงเกลือนะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวหาเรามาได้เลยนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับนะจ๊ะพี่จ๋า มาเที่ยวหากันได้ที่โรงเกลือนะคะไพลินสอง บี หนึ่งนะคะ ร้านป๊าป๊าช็อปนะคะ มาได้เลยนะคะที่โรงเกลือนะคะ หรือว่าจะสนใจซื้อทางเพจก็ได้นะคะ เราจะสามารถจัดส่งให้ได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า จัดส่งทุกวันนะคะ วันนี้เราก็จะส่งเดี๋ยวไลฟ์เสร็จ ไลฟ์เสร็จแล้วก็จะจัดส่งนะคะ
สวยมาก
วันนี้สวยมากวันนี้ฝนตก ที่จริงปกติเรากลับเร็วนะ วันนี้เรากลับช้าเพราะว่าเราต้องรอให้ฝนหยุดตก เพราะว่ากระสอบผ้าเปียกฝนไม่ได้เรารอฝนหยุดตกอยู่ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะจัดส่งของแล้วนะจ๊ะ ตัวนี้สวยมากงานเท่มากเป็นงานกระสอบกางเกงทำงานนะคะแมนเดดเพนหนึ่งร้อยตัว สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ เราจะให้ดูใกล้ๆนะคะ โอเค นี่แล้วให้ดูพี่เห็นไหม นี่
To tell this one is open, we can sell in one thousand if anyone want.
โอเค อันนี้เป็นงานกระสอบกางเกงแมนเดดเพนนะคะ พี่ดูนะ พี่ดูงานว่างานคุณภาพนะ ผ้าละเอียดผ้าใหม่ พี่ดูบางตัวยังมีป้ายนะคะ กระสอบนี้ สองพันสองร้อย บาท หนึ่งร้อย ตัว แล้วมันมี อันนี้เป็นกระสอบที่เราเพิ่งแกะนะ พี่เห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้เป็นกระสอบที่เราดึงออกมาแกะก็คือกระสอบ กระสอบนี้นะคะ กระสอบกางเกงทำงาน นี่คือกระสอบกางเกงทำงานนะคะ มันจะเป็นลูกอย่างนี้ เราจะขายเป็นลูกอย่างนี้นะคะ ลูกละ สองพันสองร้อย
Doctor, huh?
บาท นี่ Dockers นะคะ แบรนด์อีกแล้วนะคะ มีแต่ของดี มีแต่แบรนด์ พี่ลองดูสิ พี่ลองดูความความสวยอะ่ะ พี่ลองดูความสวยนะคะ พี่ดู พี่ดูความสวย ตัวนี้เป็นงานแมนเดดเพนนะคะ หนึ่งกระสอบ หนึ่งร้อยตัว สองพันสองร้อย บาท อันนี้นะคะ เป็นกระสอบที่ เรามีเป็นลูกอย่างนี้นะคะ สองพันสองร้อย บาท แต่ถ้าใคร ถ้าใครไม่ไม่คิดมากนะคะ เรามีกระสอบหนึ่ง กระสอบเนี้ยมันเขาตอนที่เราลงของอะเขาเขาโยนใช่ไหมคะ มันก็เลยมันก็เลยปีแตก ตัวเนี้ยเป็นกระสอบที่ปีแตก ถ้าใครรับกระสอบนี้มันเหมือนกับตัวนี้ทุกอย่าง แค่พลาสติกเนี่ยมันมันหลุดออกมาเฉยๆนะพี่นะ แค่พลาสติกมันหลุดออกมาเฉยๆ กระสอบนี้ขายหนึ่งพัน หนึ่งพันบาทพี่ เหมือนกันทุกอย่างพี่ดู เหมือนกันทุกอย่าง เหมือนกันกับอันนี้ทุกอย่างแค่พลาสติกตรงนั้นมันหลุดออก คิดแค่หนึ่งพันใครรับทักมาได้เลยนะพี่ หนึ่งพันบาท รุ่นเดียวกันแค่ว่าพลาสติกมันหลุดออกมันแตกก็เลยคิดแค่พันเดียว ใครรับทักมานะพี่นะหนึ่งพันบาทกระสอบนี้นะพี่นะ ใครรับทักมาได้เลยหนึ่งพันบาท ใครไม่ถือ ใครไม่ถือเรื่องพลาสติกหลุด เราเราให้หนึ่งพันรับนะ พี่ลูกสะลูกได้ค่ะ รับนะพี่นะ หนึ่งพันบาทขอบคุณค่ะพี่ เดี๋ยวน้องจะสรุปยอดให้นะ ถ้าเกิดว่าใครใครใครโอนก่อนน้องให้ท่านนั้นนะพี่นะ ได้ค่ะ we sell already this one
One thousand. Thank you.
ขอบคุณมากนะคะบางบอกว่าขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณจริง ๆ นะพี่นะ ขอบคุณนะพี่นะที่ว่าขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะคะ นี่
You see.
นี่เห็นไหมมันเป็นงานคุณภาพมันเป็นงานกางเกงทำงาน
ไม่มาก
เห็นไหมพี่ดู รับค่ะ จ้าพี่จ้า กระสอบนี้ถ้าใครรับก็สองพันสองร้อยนะพี่นะ สองพันสองร้อยนะพี่นะเหมือนกันทุกอย่าง อันเนี้ยมันมันอยู่ในกระสอบนี้เราแกะออกมาถ่ายรูปให้พี่ๆดูนะ แล้วงานคุณภาพพี่ดู พี่ดูงานคุณภาพงานใหม่ยังไม่เจอขาดเลยพี่ดูสะอาดมาก เดี๋ยวเราจะจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะพี่จ๋า ขอบคุณที่เข้ามาชมนะ เดี๋ยวน้องจะสรุปยอดนะ ถ้าท่านไหนโอนให้น้องเลยน้องก็จะให้ท่านนั้นนะพี่นะ เพราะว่าน้องก็อยากขายจ้ะพี่จ๋า เดี๋ยวน้องจะปิดไลฟ์เท่านี้นะนี่ดูพี่ดูงานใหม่มาก พี่ดูซิปพี่ดูยังมีป้ายอยู่เลยเนี่ย ป้ายห้อยนะพี่นะ ยังมีอยู่เลยนะพี่นะ แล้วงานไซส์ดีนะไม่ใหญ่เกินนะพี่ดู ขอบคุณที่เข้ามาชมนะจ๊ะพี่จ๋า เดี๋ยวน้องจะปิดไลฟ์เพียงเท่านี้นะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าใครรับกระสอบกางเกงทำงานทักมาได้เลยนะพี่ร้อยตัวสองพันสองร้อยบาท
Stepford.
นี่อันนี้ Stepford นะคะ เป็น
Stepford.
สเต็ป Stepford นะคะ เป็นงานแบรนด์เหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราปิดไลฟ์เพียงเท่านี้นะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะจ๊ะพี่จ๋า ใครรับก็ทักมานะ กางเกงทำงานหนึ่งร้อยตัวสองพันสองบาทสองพันสองร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ ตัวนี้ก็งานแบรนด์เหมือนกันนะคะ
Izod.
ไอซอดนะคะ
Okay.
โอเค เราปิดไลฟ์เท่านี้นะพี่นะ ใครรับกางเกงทำงานทักมาได้เลยจ้า
Docker, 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 Docker.
Dockers อีกแล้วนะพี่นะ Dockers อีกแล้ว โอ้โห งานแบรนด์เยอะมาก a lot of brand เนาะ
Ah,
แล้วก็ได้ร้อยตัวนะ
Brand
ได้เยอะมากอะพี่ ร้อยตัวตกทุนตัวละยี่สิบสองบาทเอง ทุนตัวละยี่สิบสองบาทเราเอาไปขายตัวละร้อยนี่ก็เร็วละ ตัวละร้อยนี่ก็ได้นะพี่เนาะ เราขายกี่บาทดี ลูกค้าจะขายกี่บาทก็ได้นะพี่นะ แต่งานสวยจริง ๆ นะพี่นะ เดี๋ยวน้องจะปิดไลฟ์เท่านี้นะพี่นะ ถ้าใครรับกางใครรับกางเกงทำงานก็ทักมาได้นะพี่นะ สองพันสองร้อยบาทเท่านั้นขอบคุณค่ะ